ลูกน้อยก้นแดงก้นเปื่อยจะดูแลและรักษาอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่นะคะ คุณแม่หลายท่านค่ะ ประสบปัญหาค่ะ ลูกน้อยก้นแดงก้นเปื่อยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ พี่กัลก็จะมาบอกถึงวิธีการดูแลเมื่อลูกน้อยของเรานะคะ ก้นแดงก้นเปื่อยหรือว่าก้นมีแผลค่ะ พร้อมบอกวิธีการป้องกันค่ะ ไม่ให้ลูกน้อยของเรานะคะ ปัญหาก้นแดงหรือว่าก้นเป็นแผลค่ะ ก่อนรับฟังค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ที่ดีจากพี่กัลนะคะ ปัญหาก้นแดงปัญหาก้นเปื่อยนะคะเป็นปัญหาหนักใจของคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่นะคะที่ลูกเรามีปัญหานี้นะคะ ลูกก็จะร้องโยเยค่ะ เวลาที่ฉี่อึนะคะ ลูกก็เจ็บปวดทรมานนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็รู้สึกสงสารลูกค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะทราบถึงวิธีการป้องกันและก็วิธีการดูแลนะคะ พี่กัลขอบอกถึงสาเหตุก่อนค่ะที่ทำให้ลูกก้นแดงนะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หลีกเลี่ยงค่ะ และก็ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาก้นแดงขึ้นนะคะสำหรับสาเหตุนะคะที่ทำให้น้องมีปัญหาเรื่องของก้นแดงก้นเป็นแผลนะคะ ก็คือเรื่องของความอับชื้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่แพมเพิร์สเปียกแฉะนานๆนะคะ อากาศที่ร้อนทำให้ลูกมีเหงื่อค่ะ การใส่แพมเพิร์สที่รัดแน่นเกินไปค่ะ การที่ลูกอึบ่อยอุจจาระบ่อยนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากสาเหตุการกินนมแม่ส่วนหน้ามากไป การกินอาหารบางอย่างของคุณแม่ หรือว่าการที่น้องเริ่มอาหารแล้วกินอาหารบางอย่างทำให้น้องอึบ่อยค่ะ จากนี้นะคะ การที่ลูกก้นแดงก้นเปื่อยบางครั้งก็เกิดจากการแพ้สิ่งต่างๆ ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพ้แพมเพิร์สนะคะ แพ้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กนะคะ แพ้สบู่ แพ้ครีมทาผิวค่ะ แพ้ครีมทาผิวค่ะ ซึ่งพอคุณพ่อคุณแม่ทราบสาเหตุแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้หาวิธีการป้องกันหรือว่ารักษาได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะมาดูวิธีการป้องกันค่ะ ไม่ให้ลูกของเราเกิดปัญหาก้นแดงก้นเป็นแผลนะคะ วิธีการป้องกันไม่ให้ลูกก้นแดงก้นเป็นแผลนะคะ ข้อแรกค่ะ ดูแลรักษาความสะอาด ก้นลูกนะคะ ให้แห้งทุกครั้งนะคะ ก่อนใส่แพมเพิร์สหรือว่าใส่ผ้าอ้อมค่ะ หลังจากที่ลูกขับถ่ายเสร็จแล้วนะคะทำความสะอาดให้สะอาดค่ะซับให้แห้งสนิทก่อนแล้วค่อยใส่ผ้าอ้อมค่ะ วิธีที่ 2 ค่ะ ควรทิ้งช่วงเวลานะคะ ให้ก้นลูกนะคะ ได้สัมผัสอากาศบ้างนะคะ เราไม่แนะนำให้ใส่แพมเพิร์สตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะ เราเลี้ยงลูกนะคะ ส่วนใหญ่เราก็ใส่แพมเพิร์สกันนะคะทำให้ลูกมีโอกาสมากเลยค่ะ ที่จะอับชื้นหรือว่าเกิดก้นแดงได้นะคะ แนะนำค่ะ ช่วงกลางวันค่ะ ถ้าเป็นไปได้บางช่วงเวลาก็ให้ใส่เป็นผ้าอ้อมบางๆบ้างนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ควรเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกนะคะ ถ้าแพมเพิร์สเปียกแฉะนะคะ ไม่ปล่อยทิ้งไว้นานค่ะ ที่ 4 ค่ะ ควรใช้ผ้าเปียกหรือทิชชู่ที่ใช้เช็ดก้นลูกนะคะ ที่ปราศจากน้ำหอมหรือว่าสารเคมีใด ๆนะคะ 5 ค่ะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะต้องสัมผัสลูกนะคะ ที่ปลอดภัยจากสารเคมีปราศจากน้ำหอมนะคะ ผ่านการทดสอบความระคายเคือง หรือทดสอบการแพ้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้นะคะ ก็มีเรื่องของน้ำยาซักผ้านะคะ สบู่ ครีมบำรุงผิวนะคะ แม้แต่กระทั่งตัวแพมเพิร์สเองนะคะ ก็ต้องเลือกปราศจากกลิ่นหอมที่ทำให้เกิดการระคายเคืองกับลูกน้อยได้ค่ะ และวิธีการที่ 7 นะคะ ในน้องที่กินนมแม่ค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะคะ ลูกถ่ายบ่อยเกินไป คุณแม่จะต้องดูแลให้น้องดูดนมจนเกลี้ยงเต้านะคะ ได้น้ำนมส่วนท้ายนะคะ นอกจากนี้ในคุณแม่ที่มีน้ำนมมากนะคะ หรือว่าคุณแม่ที่ปล่อยให้เต้าคั้นนานๆ จะมีน้ำนมส่วนหน้าเป็นจำนวนมาก น้ำนมส่วนหน้าคือน้ำนมใสๆนะคะ ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหานะคะ การถ่ายบ่อยถ่ายกระปิดกระปอยค่ะทำให้น้องเกิดปัญหาก้นแดงตามมาค่ะค่ะพอทราบวิธีป้องกันแล้วนะคะ ส่วนในลูกน้อยค่ะ ที่ประสบปัญหาก้นแดงอยู่นะคะ พี่กัลก็มีวิธีการดูแลรักษามาฝากค่ะ ข้อแรกนะคะ ใช้ครีมหรือยานะคะ ที่ลดปัญหาเรื่องของก้นแดงให้กับลูกนะคะ ซึ่งมีหลายแบรนด์นะคะ ผลิตออกมาค่ะ เช่นนะคะวัสลีนค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่หาซื้อง่ายที่สุดและส่วนใหญ่นะคะ คุณแม่ก็มีกันอยู่แล้วค่ะ เอามาทาเคลือบ ก้นลูกไว้นะคะ เวลาที่ฉี่อึน้องก็จะได้ไม่แสบค่ะ ยังทำให้ฉี่นะคะ ไม่ตกค้างที่ผิวลูกค่ะ นอกจากวัสลีนแล้วก็จะมีเนปปี้โปบีเพนเทนซูโดคีอาจจะมียี่ห้ออื่นๆด้วยนะคะ คุณแม่ก็ค่อยๆทยอยซื้อนะคะ ลองซื้อแค่ 1 ชิ้นก่อนมาใช้ค่ะ เด็กแต่ละคนก็อาจจะถูกยี่ห้อไม่เหมือนกันค่ะ ที่ที่ 2 ค่ะ ให้เลิกใส่นะคะ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปหรือว่าแพมเพิร์สสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อลดอาการก้นแดงผื่นแดงที่ก้นลูกค่ะ ที่ที่ 3 ค่ะ หาสาเหตุนะคะว่าลูกก้นแดงจากอะไรค่ะ ถ้าลูกของคุณแม่นะคะอึบ่อยจากการได้รับนมส่วนหน้ามากไป คุณแม่ก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องของได้รับนมส่วนหน้ามากไปนะคะ หรือว่าคุณแม่กินอาหารบางอย่างค่ะ ที่ทำให้ลูกถ่ายบ่อย คุณแม่ก็อาจจะต้องงดอาหารประเภทนั้นค่ะ หรือนะคะ กรณีที่ลูกแพ้นะคะ สิ่งต่างๆค่ะ เช่นคุณแม่อาจจะเพิ่งเปลี่ยนน้ำยาซักผ้า คุณแม่เพิ่งเปลี่ยนสบู่นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเพิ่งเปลี่ยนแพมเพิร์สค่ะ เด็กบางคนก็ไม่ถูกกับแพมเพิร์สบางยี่ห้อนะคะ ดังนั้นค่ะเราควรจะสังเกตให้ดีนะคะ เวลาที่น้องมีอาการผิดปกติค่ะ ว่าเราเพิ่งเปลี่ยนอะไรไปหรือเปล่านะคะ ถ้าสงสัยว่าแพ้ก็ให้หยุดใช้ไปก่อนค่ะนะคะ แล้วค่อยสังเกตอาการน้องว่าหายไหมหลังจากหยุดใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นค่ะ วิธีการรักษาที่ 4 ค่ะ หากลูกเป็นมากอาการดูแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้พาลูกไปพบแพทย์ค่ะ ก็พอจะทราบวิธีการรักษาลูกก้นแดงกันไปแล้วนะคะอ๋อพี่กัลลืมบอกอีกหนึ่งอย่างค่ะ กรณีถ้าลูกมีปัญหาเรื่องของก้นแดงไปแล้วนะคะ ห้ามทาแป้งลงไปก้นที่แดงๆของลูกนะคะ เพราะว่าแป้งจะอมความชื้นก็จะทำให้น้องยิ่งอาการหนักขึ้นค่ะค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ